เอาเลยครับผมวันนี้นะฮะเราอยู่กับเกมใหม่ล่าสุดของค่าย พี จี Slot กับเกม Legendary Monkey King นะครับผม เออพอเกมมันมาก็รีบอัดมาให้ดูเลยนะฮะ เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะผมว่าเกมใหม่จะเป็นยังไงมีตัวพิเศษอะไรตรงไหนบ้างแตกดีหรือเปล่านะผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะเออ อ่ะมาหมุนกันเลยนะ bet ทีละร้อยนะ โอเคก็เท่าที่ดูนะครับมันก็จะเป็นสไตล์แบบอ่าหล่นลงมาเรื่อยๆนะไม่ใช่แบบหมุนแตกแล้วจบเลยนะครับผม อืมส่วนจะมีตัวพิเศษอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว scatter มาเลยเหรอ ไม่มาหรอกมั้ง เอาเรื่องว่ะหมุนสองทีสามทีนะฮะ scatter เข้าเลยนะผมเออ scatter เกมนี้จะหมุนฟรีได้ถึงแปดครั้งนะ อ่าแล้วจากที่เห็นสัญลักษณ์คูณข้างบนนะผมน่าจะเป็นการแตกหนึ่งครั้งแล้วเพิ่มคูณไปเรื่อยๆนะเท่าที่ผมเดานะ โอเคครับผมแล้วมีตัวกระบองนะผมถ้าลงช่องไหนเนี่ยมันจะเพิ่มให้สองช่องนะสังเกตไหมอ่าหัวกระท้ายสองช่องนะครับผม และรู้สึกว่าถ้าเป็น free spin เนี่ยมันจะเพิ่มค้างด้วยนะอ่าเห็นไหมข้างบนพอแตกหนึ่งครั้งก็จะเป็นคูณสองนะฮะ อุ้ยเอาเรื่องจัดเลยนะครับผม แต่ว่ายังได้สองร้อย <laughs> โอเคคูณสามแล้วนะฮะ อุ้ย แตกดีจังวะ อีกพันสองร้อยนะผม อ่าตอนนี้คูณห้าแล้วนะ นี่แปลว่าถ้าเราโชคดีได้กระบองบ่อยๆเนี่ยแม่งสามารถเพิ่มแบบเพิ่มช่องมาได้เยอะมากๆเลยนะโอเคเก้าร้อยบาทนะผม โอ้วุแตกดีจริง แตกดีจัดๆเลยนะเออคือหมุนคือมาแบบแรกๆอาจจะไม่ได้นะผมเพราะช่องมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะเพิ่มโอกาสจับคู่สัญลักษณ์ได้มากขึ้นนะ เออเห็นปะพอเหลือแบบสองครั้งสามครั้งแล้วแบบช่องมันกว้างแล้วอ่ะได้มาทีเดียวสี่พันเลยนะผมคอมโบยาวๆไปฮะ เจ๊มาเหลืออีกสองครั้งนะดูว่าจะได้เท่าไหร่นะของ scatter เกมนี้ โอเคครับเกลือสองรอบเลย <laughs> อ่าแต่มันไม่ใช่การซื้อ free spin เนาะมันก็คือโบนัสนะครับผม เราจะบอกว่ามันได้น้อยได้เยอะยังไงก็ถ้าเท่านั้นนะฮะ อ่ะมากดสองร้อยไปเลยเผื่อ scatter จะเข้าอีกรอบนะครับผม อืม ก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่าถ้าเป็นแตกพวกตัวแบบตัวสัญลักษณ์พิเศษที่ไม่ใช่พวกตัวหนังสือเนี่ยมันจะได้เท่าไหร่นะครับผม โอเคสวยกาได้ร้อยแปดสิบนะฮะ อ่าขยายช่องมาอีกแล้วนะผมแล้วต่อด้วยสิบอีกสามสิบบาทนะเออ อู้มันดูดิคือมันแตกรัวๆเลยครับผมคืออาจจะแตกไม่เยอะนะแต่คือแบบ มันน่ะเออแตกมันน่ะเอางี้ดีกว่า โอเคลุ้นกาช่องสามนะ โอเคไม่ได้ครับผม เนี่ยแล้วสัญลักษณ์กระบองคือมาบ่อยมากๆนะ คือสังเกตป่ะหลังๆเกมใหม่ของ พี จี เนี่ยรู้สึกว่าจะแตกง่ายค่อนข้างง่ายทุกเกมเลยนะ จะมีแค่ Mermaid มั้งที่ผมว่าผมเล่นแล้วแบบไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ แต่ตั้งแต่แบบพวก Jurassic Kingdom อ่า พวกแบบว่าไอ้ Rider Jane หรือจะเป็นแบบไอ้ Market Sphere นะ อันนั้นคือแตกบ่อยแบบบ่อยจัดๆเลยนะผมยิ่งกาวฮอกเนี่ย อันนี้คือผมเล่นมาได้มาเกือบแสนแล้วนะ เออ เอาเรื่องอยู่ครับ เอาเรื่อง โอเคสิบนะฮะ อ่า มาอีกแล้วตัวขยายนะผม เหมือน สังเกตเหมือนผมปะเวลามันได้กระบองมาทีไรเนี่ย มันมักจะมีตัวแบบให้สามารถจับคู่ได้ตลอด ไม่แน่ใจว่านอกจากขยายช่องแล้วมันจะเพิ่มตัว ตัวที่มันขาดจากช่องสองช่องสามมาด้วยหรือเปล่านะ เออ ดูดิ สามพันหนึ่ง โอ้ สุดจริง หมุนที่เดียวได้เงินเท่า scatter นะฮะ เออ แล้วก็เอฟเฟกต์เกมนี้ก็ค่อนข้างสวยนะสำหรับผม อืม ก็คือเล่นเพลินๆนะผม แต่แต่เสียดายอย่างหนึ่งนะ เกมนี้ไม่สามารถซื้อ free spin ได้นะผมเสียดายตรงนี้มากๆเลย เพราะว่าถ้าซื้อได้เนี่ยมันสามารถทำกำไรได้ค่อนข้างดีกว่าเกมที่ไม่สามารถซื้อ free spin ได้นะ หลายๆคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับผม โอเค ได้กาไหมไม่ได้ แต่ต้องมาดูอีกทีนะว่า scatter จะเข้าอีกรอบหรือเปล่า ถ้าเข้าอีกรอบแปลว่าเกมนี้อัตราการออก scatter ง่ายมากๆนะ อืม หรือผมอาจจะดวงดีก็ได้หมุนสามรอบมาอะไร โอเค กระบองมาอีกแล้วผม อ่า ได้ไหสองร้อยนะ รู้สึกว่าเกมนี้ตัวที่แพงที่สุดน่าจะเป็นในที่มันเป็นรูปผู้ชายผมสีฟ้านะ เทพนาจาป่ะเออ ประมาณนั้นน่าจะชื่อนั่นแหละ โอเค ได้เจต่อกับสิบนะฮะ อืม ก็ตอนนี้ยังไม่ขาดทุนเลยนะ คือกำไรบวกมา เจ็ดพัน แล้วผม อ่ะเดี๋ยวลองหมุนยาวๆดูทรงเกมไปนะฮะ โอเค สวยคิวทั้งแถว เก้าร้อย บาท อ่า และต่อด้วย โอ้ย แนะนำอ่ะ ผมพูดเลยว่าแนะนำเกมนี้ ถ้าถ้าลงแล้วก็รีบไปเล่นกันนะ ผมแนะนำเลย เพราะว่าส่วนใหญ่เกม พี จี ที่เปิดใหม่ช่วงอาทิตย์สองอาทิตย์แรกเนี่ย เคยสังเกตกันไหมครับว่ามันจะแตกดีมากๆเลย ผมคิดว่าเขาน่าจะปล่อย rate การออกโบนัสมากขึ้นในช่วงแรกๆเพื่อดึงคนเข้ามาเล่นนะ เออ เท่าที่ผมลองเล่นมานะ เออ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนั้นครับผม คือไปเล่นช่วงอาทิตย์สองอาทิตย์แรกเนี่ยคือแบบเดี๋ยวออก เดี๋ยวออก เดี๋ยวออกนะ เออ ก็ถ้าใครเคยลองแล้วมันแบบเออคิดเหมือนผมอะไรก็ลองเม้นคุยกันได้นะผม โอเค เอ ต่ออีกแปดสิบนะ เก็บเล็กผสมน้อยไปก็ห้าร้อยแล้วนะครับผม โอเค อีก หนึ่งพันสองร้อย บาท อ่า สบายแล้วคืนนี้ ไปนวดดีกว่านะครับผม ถ้าออกขนาดนี้ โอเค scatter ลุ้นนะผมมาไหม โอเคไม่มานะฮะ เออแต่เกมนี้มันมีข้อดีอย่างนะคือมันไม่ค่อยออก scatter ให้ลุ้นบ่อยๆนะอย่างที่ผมไปเล่นพวกแบบการ์เนชาโกอะไรเงี้ยคือแม่งชอบออกมาสองตัวแล้วแบบให้มานั่งลุ้นนะถ้าแม่งไม่ออกบางทีห้าหกรอบเงี้ยไม่ได้สักรอบบ้าบอคอแตก โอเคได้กาต่อสี่ร้อยห้าสิบฮะ กาออกบ่อยอย่างวะ โอเคน้ำเต้าแดงแปดร้อยบาทนะ โอ้สามหมื่นแล้วครับผมนี่ไม่คือเกมที่ไม่มีซื้อ free spin นะ เออ โอเคเคต่อและต่อด้วย ไม่ต่อนะ อืมตอนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างเหนื่อยนะผมไม่ได้มีแบบแตกหวือหวาอะไรและ scatter จะมาไหมไม่มายังไม่มีช็อตแตกแบบโป้งเดียวสองหมื่นอะไรเงี้ยเออรอดูเนี่ย โอเคสวยครับสามร้อยบาท อ่าน้ำเต้าต่อสี่ร้อยนะ คืออย่างที่ผมบอกครับผมคือโอเคไม่มีช็อตหวือหวานะแต่แตกเรื่อยๆนะผมก็ก็ได้นะเออ ก็กำไรหมื่นหนึ่งแล้วครับผม อืมโอเคนะช่วงนี้ก็เกลือยาวๆไปนะผม โอเคอีกหนึ่งร้อยบาทนะ เอมาไม่มา โอ้ยับเลยนะฮะตอนนี้ เฮ้ยมาหน่อยเพื่อน โอเค เจ เก้าสิบบาทก็ยังดีอ่ะเก้าสิบก็เอานะช็อตนี้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยผมมีอะไรจะแนะนำอีกอย่างนะครับผมคือถ้าจังหวะที่มันแตกเยอะแล้วแบบมันเริ่มเสียยาวๆอย่างเงี้ยผมแนะนำให้หยุดเล่นนะ เอออย่าโลภเหมือนผมนะ <laughs> ผมจะเอาจะเอาให้ได้สักสองหมื่นเนี่ยไม่ใช่หรอ <laughs> โอเค scatter ครับผมมีลุ้นหนึ่งสามช่องด้วยกันนะ อ่าช่องแรกไม่มาไม่เป็นไรนะผม โอเคมาลุ้นช่องสุดท้ายกัน โอเค number one ไม่มา แม่ง โอเคอันนี้ได้คิวนะการันตีคิวมาก่อนแล้วนะครับผมแล้วต่อด้วย A ช่องสามหรือเปล่า มาโอเคครับผมได้เทพสามตานะ เรียกงี้เปล่าไม่รู้เรียกไปก่อน <laughs> เฮ้ยก็บองออกบ่อยมากเลยอะแล้วคือมันออกแล้วแบบมันแตกตลอดเลยนะเออ เอาเรื่องอยู่นะฮะ สามสิบบาทก็ก็ยังดี โอ้ยอุ้ยตายนี้โอ้โหเสียดายอ่ะไม่มาเทพสามตามาช่องแรกนี่คือรวยนะบอกเลย มาไหมมาไหม อ่ะกากาก็เอาครับผมอีกสองร้อยนะ โหอย่างเยอะข้างหลังเสียดายเสียดายจัดเลย โอเคสิบ โอเคครับผมได้ A ต่อนะอีกแปดสิบบาท อืมก็เริ่มแห้งๆแล้วนะตอนนี้ คือแบบมันแตกจิ๊บแตกจ้อยแล้วอะตอนเนี้ย โอเคทั้งแถว หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ นะฮะ เออมันต้องมาอย่างงี้มันจะหลับแล้วเนี่ยหมุนไม่ได้เลยเลย อ่ะกดเทอร์โบไปเลยนะผมไม่น่ามีอะไรแล้วนะน่าจะระบบเกมตัวนี้น่าจะมีแค่นี้นะ อ่ะมากดกันแบบเร็วๆไปเลยนะผม โอเค J ครับผมอีกหนึ่งร้อยแปดสิบบาท โอ้ได้ไฟ catcher นี่คือหายแบบหายกริบไปเลยนะ เจ๊สามร้อยบาทครับผม โอเคนะเกลือยาวๆไปตอนนี้ โอ้แล้วคือดนตรีเพลงนี้แม่งคือแบบฟังไปตลอดไป อ่ะได้พันนึงนะ โอเคสวยไว้แถวเลยนะ เอาเรื่องนะฮะสี่ร้อยห้าสิบ หนังเงินมันเริ่มวนๆแล้วอ่ะมันวนอยู่ประมาณสองเจ็ดสามสิบอยู่เงี้ย อืม เคลียร์ไหมโอ้โหทำเต้าช่องสองไม่ได้นะ อ่ะผมว่าก็ประมาณนี้นะผมสำหรับเกมใหม่จากค่าย พี จี Slot กับเกม Legendary Monkey King นะ เออก็แนะนำว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าเล่นนะผม ถ้าใครดวงดีๆ scatter เข้าบ่อยผมว่ามีลุ้นแตกครึ่งแสนนะอ่ะ ก็ยังไงสำหรับใครชื่นชอบคลิปนี้นะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผมแล้วมาดูกันว่าคลิปหน้าผมจะเล่นเกมอะไรต่อนะวันนี้จ่าแมนขอตัวไปก่อนทุยพูดเร็ว <laughs> ลิ้นพันวันนี้จ่าแมนขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ